สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงข้อเท็จจริงระหว่างหลักการที่ว่า โลกนี้คือมายาหรือภาพลวงตาที่คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันบนความรู้สึกที่เป็นทุกข์ และหลักการของความจริงที่ว่า ตัวคุณนั้นเป็นพระเจ้าในร่างกายมนุษย์ และความเข้าใจในหลักการเหล่านี้ครับ จะนำคุณไปสู่การเป็นอิสรภาพของชีวิตแบบถาวรอย่างแน่นอนครับ ด้วยความที่ผมแน่ใจว่า เราทุกคนเชื่อมั่นในการอธิษฐาน กฎการปล่อยวางหรือการ detach ออกจากโลกที่จับต้องได้นี้ จึงเป็นกฎที่ทำให้ทุกคำอธิษฐานนั้น สามารถปรากฏขึ้นได้จริงๆครับ ตามหลักควอนตัมฟิสิกส์และธรรมะ ความสามารถในการปล่อยวางจึงเป็นกุญแจเดียวที่จะทำให้เราทุกคนนั้น สามารถอธิษฐานสิ่งใดก็เกิดขึ้นได้ด้วยกฎของจักรวาล ผมจึงรวบรวมหลักคิดและวิธีการที่ทำให้คุณนั้น ปล่อยวางโลกนี้ออกได้ทันที โดยไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป ในหนังสือเสียง วางใจเป็นเห็นทุกคำอธิษฐานสู่ความมั่งคั่ง ที่มุ่งเน้นเป็นเนื้อหาสำหรับการเชื่อมั่นในกฎจักรวาล และคำอธิษฐานหรือกฎจิตวิญญาณทั้งหมดครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจครับ ผมมีราคาพิเศษให้สำหรับการสั่งจองล่วงหน้า และสามารถสั่งจองได้ที่ LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ตามนี้เลยครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ เรามาเริ่มจากการทำความเข้าใจเจาะลึกกันอีกครั้งถึงสิ่งที่เรียกว่า โลกจำลอง โลกจำลองหรือมายาหรือภาพลวงตานี้ มันมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาพอสมควรครับ กับความจริงที่ว่า โลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพียงพลังงาน ที่หลักการของฟิสิกส์ควอนตัมเองเป็นศาสตร์ที่ยืนยันสิ่งเหล่านี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ภายนอกในโลกใบนี้ เป็นเพียงการสะท้อนพลังงานที่อยู่ในตัวของเรา หรือที่อธิบายผ่าน2หลักการนี้ครับ นั่นก็คือ หลักการกระจกและหลักการ Shadow Work หรือเงาสะท้อน ซึ่ง2หลักการนี้คือสิ่งเดียวกันครับ หลักการกระจกและหลักการ Shadow Work ก็เป็นการเปรียบเปรยว่า โลกภายนอกของคุณ คือโลกที่สะท้อนเช่นเดียวกันกับเงาที่อยู่ในกระจก อะไรก็ตามที่คุณทำตอนส่องกระจก เงานั้นจะต้องเป็นไปตามกฎของ Shadow Work หรือการสะท้อนเงาจากตัวของคุณ ดังนั้น ระหว่างโลกภายนอกที่จับต้องได้ และโลกของความคิด ความรู้สึก จิตใจของคุณ มันทำงานเป็นแบบเดียวกันครับ ตามหลักการนี้แบบ 100% ผมจึงอยากจะบอกว่า ถ้าเราจะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ผ่านการพยายามจะฝืนออกแรงไปที่โลกภายนอก แล้วเมินเฉยต่อโลกภายในของตัวเอง โอกาสที่ผลลัพธ์ของชีวิตจะเป็นไปตามอย่างที่ใจคุณหวังนั้น แทบจะเป็นศูนย์เลยครับ ฉะนั้นไม่ว่าณวันนี้คุณจะต้องรับมือกับอะไรอยู่ก็ตามครับ คุณแค่กำลังรับมือกับเงาที่อยู่ในกระจกที่มันกำลังสะท้อนจากตัวคุณเท่านั้น จึงจะเห็นได้ว่าการมุ่งเป้าไปที่การปรับเปลี่ยนที่เงากระจกหรือโลกภายนอก มันจึงเป็นการออกแรงทุ่มเททุ่มเวลา โดยไม่ได้มีผลลัพธ์ใดๆที่ตามมา มันเลยจำเป็นครับที่คุณจะต้องดึงความพยายามที่มีต่อเงากระจกหรือโลกภายนอก ให้กลับมาอยู่ที่จิตใจก่อนครับ ยังไม่ต้องพยายามจะทำอะไร หากคุณยังไม่สามารถดึงพลังงานกลับมาที่จิตใจของตัวเองได้ แล้วตรงนี้ครับ มันก็จะโยงไปในประเด็นที่ว่า ความทุกข์ทรมานทางจิตใจ ไม่ว่าจะความเครียด ความเศร้า ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเคว้งคว้างและหลงทาง คุณกำลังรู้สึกสิ่งเหล่านี้กับการให้ความหมายที่มันอยู่ในเงากระจกเพียงเท่านั้นครับ เรื่องราวของคุณไม่ว่าคืออะไรก็ตาม เป็นเพียงการปรุงแต่งของจิตใจ ที่คุณกำลังให้ความหมายกับมัน และทั้งหมดนั้นมันเป็นแค่สิ่งที่อยู่ในเงากระจกหรือโลกภายนอกของคุณครับ นั่นหมายความว่าในเงากระจกไม่มีอะไรที่เป็นความหมายในตัวของมันเอง แม้แต่นิดเดียว มีแต่ตัวเราเองที่กำลังส่องกระจกหรือกำลังมองมันแล้วตีความหมายว่า สิ่งที่อยู่ในเงาหรือโลกภายนอกนี้ มันช่างเลวร้าย และเราก็ทุกข์ทนอยู่กับเงาของตัวเองจนลืมไปว่า เงาในกระจก สามารถถูกปรับเปลี่ยนได้ทันทีที่เรานั้นทำอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องสนใจเงานั้นเลย เพียงแค่กลับมาที่ตัวเราแบบเต็มๆครับ การไม่สนใจเงาในกระจกเลย จึงเป็นการเปรียบเปรยจากความจริงที่ว่า คุณต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกภายนอก รวมถึงสิ่งที่เป็นผลพวงจากโลกภายนอกไม่ว่าจะความคิด ความเชื่อ เรื่องราวที่คุณมีมาตลอดชีวิต หรือทั้งหมดที่มันรวมกันเป็นอัตตาตัวตนของคุณ อัตตาตัวตนของคุณ หรือตัวคุณที่เป็นชื่อของคุณ ประสบการณ์ชีวิตของคุณ มันก็คือสิ่งที่กำลังสะท้อนออกมาเป็นเงา หรือโลกภายนอกนี้อยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าตัวตนของคุณถูกโปรแกรมให้เป็นอย่างเช่น คุณต้องเชื่อฟังนะ คุณต้องทำตาม คุณต้องมองหาความมั่นคง คุณต้องทำตามสังคม คุณอย่าเสี่ยงไปทำอะไรที่มันร่ำรวย คุณต้องทำตามความฝันพ่อแม่ คุณต้องได้รับการยอมรับ อย่ามองหาความร่ำรวย ความร่ำรวยมันมีแต่ความชั่วร้าย ถ้าอัตตาตัวตนของคุณเป็นเช่นนี้ การสะท้อนของชีวิตของคุณมันจะเป็นไปอย่างไรครับ แน่นอนว่า ทุกประโยคที่คุณสะสมไว้ในประสบการณ์ชีวิต แล้วถ้าคุณยึดมั่นไว้ มันจะเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่สะท้อนออกมาเป็นเงากระจกแบบ 100% ครับ ถ้าคุณยึดมันไว้อย่างเหนียวแน่น เงากระจกหรือโลกภายนอกจะทำหน้าที่สะท้อนให้มันเป็นเช่นนั้น แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะคุณจะทำให้โลกภายนอก มันสามารถมีผลลัพธ์ที่สวนทางกับสิ่งที่คุณเชื่อได้อย่างไร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้เลยครับ เรามีความเชื่อเช่นนี้ เรามีความคิดเช่นนี้ เราจึงมีการกระทำประมาณนี้ แต่เราอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่า ดีกว่า และมากกว่า ในขณะที่เราก็ไม่สามารถเชื่อได้ว่ามันจะเป็นไปตามนั้น ต่อให้เราไม่มองหลักการนี้ผ่านกฎจิตวิญญาณ มองเป็นรูปแบบจิตวิทยา มันก็สมเหตุสมผลครับที่เราจะได้รับผลลัพธ์ของชีวิตตามที่เราเชื่อ และไม่สามารถได้รับผลลัพธ์ของชีวิตได้มากกว่าสิ่งที่ตัวเราเชื่อ ฉะนั้น พอจะเห็นได้แล้วครับว่า มันจะเป็นอะไรที่เสียเวลาและเหนื่อยกว่าที่ควรจะเป็นมากๆ หากเราทุ่มเทเวลาชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยมุ่งเป้าที่การพยายามจะฝืนทำผลลัพธ์ โดยไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งที่อยู่ในวิธีคิดและจิตใจ และถ้าใครอาจจะสงสัยว่า อ้าว แต่บางคนบางบริบท การฝืนทำ การพยายามทำบางอย่างจนมันทำได้จริงๆ มันก็มีไม่น้อยนะ อย่างเช่นนักกีฬาหลายๆคน เขาก็ฝืนร่างกายของตัวเองจนได้รับชัยชนะ ในส่วนนี้ต้องบอกว่า แม้กระทั่งโลกของนักกีฬา ทุกๆคนที่ดูจะใช้แรงกายมากๆ และไม่ว่าใครก็ตามที่ก้าวข้ามความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ จนสำเร็จในชีวิต เขามีความเชื่อครับ เขามีความเชื่อในจิตใจที่ตรงตามและเป็นไปกับผลลัพธ์ที่ปรากฏทุกๆคนครับ คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ นักกีฬานักมวย MMA ระดับโลก เขาชี้ไปที่หัวของเขาแล้วพูดว่า If you can see it here and courage enough to speak it, it will happen. ถ้าคุณมองเห็นมันได้ในนี้ แล้วกล้าพอที่จะพูดมันออกมา มันจะต้องเกิดขึ้น เห็นไหมครับว่า ทุกๆความสำเร็จในโลก ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในอุตสาหกรรมไหน ในวงการไหนก็ตาม เขาเชื่อมั่นและมีความเชื่อที่แน่วแน่ ตรงตามผลลัพธ์ของชีวิตที่เขาได้รับครับ ฉะนั้น การอย่าฝืนแก้ไขหรือมุ่งปรับเปลี่ยนที่โลกภายนอกที่ผมหมายถึง จึงเป็นความหมายที่ว่า อย่าพยายามฝืนทำอะไร หรือในเส้นทางไหนก็ตาม เพื่อที่คาดหวังผลลัพธ์ของชีวิตที่ตัวเองก็ไม่สามารถเชื่อมันได้ แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นลงแรงมากๆในโลกภายนอก แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ โอเคเลยครับ คุณจะได้รับผลลัพธ์นั้นอย่างแน่นอน มาถึงตรงนี้จึงแน่ใจได้เลยครับว่า มนุษย์ทุกคนไม่มีข้อยกเว้นใครก็ตาม กำลังสะท้อนชีวิตตัวเองออกจากสิ่งที่ตัวเราเองเชื่ออยู่เสมอ ฉะนั้นอย่างเดียวที่เราต้องทำ คือการปล่อยวางเงากระจก หรือโลกภายนอกนี้ออกทั้งหมด เพื่อเป็นอิสระจากเงาที่ตัวเองสร้างขึ้นมาให้ได้ครับ ทุกเรื่องราวที่คุณเคยมีความรู้สึกร่วม และทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะปรุงแต่งต่อไปในแต่ละวินาทีนับจากนี้ เป็นเพียง delusion หรือภาพลวงตาเท่านั้นครับ ความเป็นมนุษย์ของเราทำให้เราเชื่อจริงๆไปแล้วว่า การใช้ชีวิตของตัวเราเองในแต่ละวินาที ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่กำลังเห็นและเป็นไปตรงหน้า มันจะเท่ากับว่า นี่คือเรื่องราวของชีวิตที่มันเป็นของเรา แต่สิ่งที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ คือมันไม่มีเรื่องราวครับ และมันเป็นแบบนั้นได้ยังไง ผมอธิบายแบบนี้ครับ เรื่องราวของเราไม่ว่าอะไรก็ตาม มันเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่มาจากภาษาของเราครับ เราแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะรู้สึกเช่นนี้ ในแต่ละเหตุการณ์ สมมุติว่า ผมหยิบขวดน้ำขวดหนึ่งขึ้นมา ณ ตอนนี้ผมเรียกมันว่าขวดน้ำ แต่สิ่งเดียวกันนี้กลับมีคำเรียกอีกมากมายหลากหลายภาษาในโลกที่เรียกขวดน้ำแตกต่างกันไปครับ นั่นจึงหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพียงสิ่งที่แต่งขึ้นมาผ่านภาษา และมันรวมถึงเรื่องราวของชีวิตคุณครับ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นไปได้เพราะ delusion ของภาษา หรือมายาที่มันลวงตาของภาษา ผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ให้ครับ สมมุติว่า มีชาวต่างชาติสักคน เขากำลังด่าคุณด้วยอารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวและรุนแรงมากๆ จากการกระทำบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดได้เลย แม้แต่คำเดียว ดังนั้น เรื่องราวในเหตุการณ์นี้ของคุณ จึงอยู่ในความรู้สึกที่งุนงงและอยากจะทำความเข้าใจว่าเขาพูดอะไร ซึ่งในขณะที่ ถ้าคำด่าเดียวกันนั้น มันเป็นภาษาที่คุณเข้าใจได้ เรื่องราวของเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่คุณอยากจะตอบโต้ หรือทำให้คุณฉุนเฉียวไปอีกหลายชั่วโมงไปเลยครับ นี่จึงเป็นตัวอย่างของมายาลวงในภาษา ที่มีผลโดยตรงกับเรื่องราวชีวิตต่างๆของตัวเราเอง ดังนั้นทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณที่มันดูจะเป็นความจริงของชีวิต มันเป็นเพียงแค่การยึดติดในความเข้าใจที่คุณมีต่อเหตุการณ์ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าภาษา ที่มันกำลังแล่นอยู่ในหัวของคุณเพียงเท่านั้น และมันก็กำลังโลดแล่นอยู่ในฝั่งเงากระจกหรือโลกภายนอกของคุณเองครับ และยังมี delusion หรือมายาหลอกลวงอีกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นมายาลวงของเวลา มายาลวงของคำว่า reality หรือความเป็นจริง ซึ่งผมจะขอเจาะลึกในหนังสือเสียง วางใจเป็นเห็นทุกคำอธิษฐานสู่ความมั่งคั่งครับ ฉะนั้นการปล่อยวางเรื่องราวของชีวิต จะทำให้คุณเป็นอิสระจากความทุกข์ของโลกภายนอกได้อย่างถาวร แล้วการใช้ชีวิตแบบไม่มีเรื่องราว มันจะทำให้คุณใช้หลักการเงาสะท้อนในการกำหนดชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับ แล้วทุกสิ่งที่คุณกำหนดผ่านจิตใจ ก็จะปรากฏขึ้นออกมาสู่โลกภายนอกได้แบบดีดนิ้วเลยครับ แบบดีดนิ้วก็จะไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นทันที แต่มันจะหมายความว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนตามที่คุณคิดและกำหนด เพราะเมื่อเราสามารถปล่อยวางสิ่งใดก็ตาม ที่อยู่ในฝั่งของเงากระจกสะท้อน การใช้ชีวิตของเราจะอยู่ในบริบทของการมีประสบการณ์ครับ ซึ่งผมอยากให้เข้าใจว่าเราทุกคนเกิดมาที่นี่ เพื่อจะมีประสบการณ์ทุกๆรูปแบบในฐานะมนุษย์ การดิ้นรนเพื่อมีชีวิตรอด จึงเป็นเพียงหลักคิดหรือความเข้าใจในฐานะของความเป็นมนุษย์ แต่จิตของเราครับ มันอยู่เหนือกว่าความเป็นมนุษย์ เพราะเราทุกคนนั้นเป็นจิตของพระเจ้า จิตของพระเจ้าคือตัวเราที่แท้จริงครับ ซึ่งมันจะดูเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนไม่น้อยครับ แต่ถ้าสงสัยว่ามันจะจริงได้ยังไง ถ้าตัวเราเองเป็นพระเจ้า ทำไมชีวิตมันถึงทุกข์และมันเจ็บปวดขนาดนี้ ให้ลองดูข้อเท็จจริงนี้ครับ ที่เราส่วนใหญ่อาจจะมองข้าม ถ้าเราเป็นเพียงมนุษย์จริงๆ นั่นหมายความว่าเราคือร่างกายนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ ให้ดูประเด็นนี้ครับ เวลาเรานิยามสิ่งของว่าเป็นของเรา เราจะพูดว่า ครอบครัวของฉัน บ้านของฉัน รถของฉัน แฟนของฉัน จุดนี้ยังพอเข้าใจได้ครับว่า เราอาจจะเป็นเพียงร่างกายนี้เท่านั้น ที่เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้จริงๆ แต่พอเราพูดถึงร่างกายของเรา เราพูดว่า หัวของฉัน มือของฉัน เท้าของฉัน แขนของฉัน ในเมื่อเราพูดถึงร่างกาย ทำไมเรายังจึงพูดว่าของฉันอยู่ดี ถ้าความจริงของตัวเราเป็นเพียงมนุษย์ร่างนี้ ทำไมเราไม่พูดว่า ฉันเป็นมือ ฉันเป็นหัว ฉันเป็นแขน ทำไมเรายังบอกว่าร่างกายนี้ยังคงเป็นสิ่งที่มีเจ้าของอยู่ พอจะเห็นไหมครับว่า คำว่าร่างกายของฉัน ทำให้เราได้เห็นว่า ตัวฉันหรือตัวเราเองนี้ ยังอยู่แยกจากร่างกายของตัวเราเองอีกที ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ หรือไม่ว่าจะต่อต้านมากขนาดไหน เราพูดสิ่งนี้โดยอัตโนมัติครับ ดังนั้นตัวฉันเองหรือตัวคุณ คือสิ่งที่อยู่ลึกกว่าอัตตาตัวตนอยู่เสมอ คุณเป็นมากกว่าร่างกายมนุษย์ที่ใช้ชีวิตไปวันๆเพื่อที่จะมีชีวิตรอด คุณคือจิตพระเจ้าที่ลงมาในร่างกายมนุษย์ เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์ชีวิตทุกๆรูปแบบ ซึ่งอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเราเป็นจิตพระเจ้า ทำไมจักรวาลจึงอนุญาตให้ปีศาจความทุกข์และความเจ็บปวด เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในธรรมชาติ ถ้าหากพระเจ้ามีพลังมากพอที่จะป้องกันสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่แรก ผมจะขอให้คำตอบในหนังสือเสียงวางใจเป็นเห็นทุกคำอธิษฐานสู่ความมั่งคั่งครับ ดังนั้นขอให้ปล่อยวางกับสิ่งที่เรียกว่าชีวิต อย่าให้เรื่องราวของชีวิตเป็นฝ่ายที่ทำร้ายคุณ แล้วทำให้คุณจมไปกับมันครับ เพราะคุณคือพระเจ้าที่ลงมารับรู้ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ และสร้างสรรค์ความประเสริฐให้กับโลกใบนี้ พระเจ้าหรือตัวคุณจึงมีอำนาจมากพอครับที่จะกำหนดชีวิตให้มันสะท้อนออกมาจากสิ่งที่คุณกำหนดได้อยู่เสมอ และผมขอเป็นกำลังใจให้ครับในเส้นทางนี้ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ขอบคุณจากหัวใจครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม